ตัวนี้คือวิทยุที่ผมใช้อยู่นะครับ ผมจะเปิดสวิตช์ก่อน
Welcome to Open T X. Switch warning.
เปิดสวิตช์เสร็จแล้วก็จะไปเปิดลำนะครับ บันทึกแล้วนะครับ จอติดแล้ว ทีนี้มองจอ อาจจะมองยากนะเดี๋ยวผมไปปิดปิดหน้ากล้องไว้ปิดเลนส์หน้ากล้องไว้ให้มันมืดจะได้ดูง่ายดูสะดวก ตอนนี้น่าจะดูสะดวกแล้วนะครับดูสะดวกแล้ว นี่คือวิทยุผมใช้อยู่ นะครับ ผมตั้งสวิตช์ไว้สองตัว สวิตช์ A สวิตช์ B นะครับ ตอนนี้ที่จอ โชว์ เอ บี เอ็ม อยู่นะครับ ในโหมดบิน เอ บี เอ็ม สวิตช์ ตัว A ผมโยกขึ้นก็จะเป็น สาม ดี นะครับ เห็นไหมครับ เป็น สาม ดี ไว้ตรงกลางผมเป็น เอ บี เอ็ม เอ บี เอ็ม คือ โหมดบิน auto นะครับ มันจะรักษา ระดับให้นะครับ ลงมาข้างล่างเป็นโหมด อาร์ ซี โหมด อาร์ ซี ก็หมายถึงโหมดที่บินด้วย manual นะครับ manual ธรรมดา ส่วนสวิตช์ตัวที่สอง โยกขึ้นไปข้างบน ตัวนี้จะเป็น Return Home นะครับ อาร์ ที แอล แต่ตอนนี้ผมได้เปิดลำไว้ในห้อง มันก็มองไม่เห็นดาวเทียมดาวเทียมเป็นศูนย์อยู่นะครับตอนนี้ มันก็จะเกิดแบบนี้ พอมาถึงจุดที่เรา take off มันก็จะบินเป็นวงกลมในรัศมีที่เราตั้งไว้ สวิตช์ตัวที่สองก็เป็น เอ บี เอ็ม ล่างสุด ก็ ลักษณะเดียวกันฮะ มันมองหาดาวเทียมก็คือจะจะ go home นั่นแหละครับ นะครับ ผมไว้ตรงกลางก่อน นะครับ ทีนี้ ในการเซตค่าของผม นะเวลาจะเข้าเมนูสวิตช์ตัวนี้นะครับ ซ้ายสุดเนี่ย กดไปหกครั้งระหว่าง เอ บี เอ็ม กับ สาม ดี เร็วๆนะครับ เห็นไหมครับ มันก็เข้าโหมด ของการจัดตั้งค่าของเมนูละ ซ้ายสุดนะครับ จะเป็น servo gain นะ ผมใช้ stick ตัวนี้ทางขวามือนี่เลื่อนนะครับ เห็นไหมครับ ผมเลื่อนมันก็จะไปเลย servo gain โยกมาทางขวามันก็จะลดลง ปกติผมก็ตั้งไว้ห้าสิบห้านะครับ ห้าสิบห้า ห้าสิบห้าเดิมก่อนนะครับ ทีนี้ผมบินเนี่ยปีกบินของผมเนี่ยมันใกล้ๆว่ามันสู้ลมไม่ได้นะครับ มันก็จะไปตามลม ผมก็เลยต้อง ตั้ง gain เพิ่มนะครับ เป็นหกสิบ ผมตั้งไว้หกสิบอ่ะ ผมตั้งไว้หกสิบนะครับ throttle ตั้งไว้ครึ่งหนึ่งคือห้าสิบ rudder จริงๆก็ไม่มีฮะ rudder เพราะผมใช้ปีกบินงั้นกลุ่มนี้คือกลุ่ม servo gain servo gain ก็คือที่จะให้กล่องมันควบคุมอัตโนมัตินะคนละ ค่าเท่าไหร่ก็ใส่ไปมันเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ผมให้ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้คือชุดของ Servo Gain ต่อมาเป็นการตั้งขวามือก็คือ Reverse หรือ Normal นะก็จะให้ Servo เป็น Reverse หรือ Normal ก็แล้วแต่เรานะครับ เราก็เลือกไป ตามนี้ก็ขึ้นอยู่กับ ลำของท่านนะครับ ขึ้นอยู่กับเครื่องบินของท่านที่เป็นแบบ สี่ช่องหรือสองช่องของผมมันใช้แค่สองช่อง ต่อมาเป็นเรื่องของสวิตช์สวิตช์สองตัวนี้นะครับ จะตั้งค่ายังไง จะตั้งค่าผลักไปข้างบนแล้วเป็นอะไร ตรงกลางเป็นอะไร ล่างสุดเป็นอะไร แล้วก็ตั้งจากตรงนี้นะครับ ในกลุ่มของสวิตช์ ต่อมาตัวนี้ นะครับ install setting setting เนี่ยไม่ต้องทำอะไรครับ เพราะว่ามันเป็นการตั้งค่าของ cursor เลื่อนขึ้นลงแค่นั้นเอง ต่อมาก็เป็น flight speed นะครับ เป็น flight control ตัวนี้ ผมเข้าใจว่า flight control ชุดนี้ทางขวามือบนเนี่ยนะครับ เป็นกลุ่มของการกำหนดค่าของการบิน automatic หรือ return home นะครับ ซึ่งผมตั้งไว้ให้ความเร็ว สี่สิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง เพื่ออะไรผมไม่เอาเร็วมาก เนื่องจากว่ามันจะกินแบตนะครับ กินแบต ต่อมาหลังจากบินมาถึงจุดที่เรา ตั้งต้นนะครับ หรือปล่อยเครื่องบินขึ้นเนี่ย ผมตั้งไว้เป็นวงกลมนะ บินเป็นวงกลมในรัศมี แปดสิบ เมตร Max Distance ตัวนี้ ก็ตั้งไว้ว่าให้บินได้ไกลสุดเท่าไหร่ ผมตั้งไว้ สี่ กิโลกว่านะครับ สี่ กิโลครึ่งก็คือ สี่พันห้าร้อย เมตรนะท่านจะตั้งไว้ หนึ่ง กิโลก็แล้วแต่ สอง กิโลก็แล้วแต่นะครับ พอมันถึงจุดนี้แล้วเนี่ยมันจะกลับบ้านเอง นะ Air Speed ตัวนี้ครับ เอ เอส พี Air Speed ไม่ได้ติดตั้งนะก็ไม่ต้องไปสนใจนะ ผมก็ไม่ได้ติดตั้ง Air Speed เพราะว่าหลายๆ คนรุ่นพี่ที่เขาเล่นอยู่เขาก็ไม่ได้ติดตั้ง Air Speed ก็ไม่รู้ว่าเหตุผลเพราะอะไรนะเขาแนะนำไม่ให้ติดก็เลยไม่ได้ติดนะครับ ส่วนกลุ่มต่อมา Mix Setting Mix Set ตัวนี้นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเซตกับ กลุ่มที่ใช้ servo สองตัว โดยเฉพาะกลุ่มพวกปีกบินเนี่ยใช้ up down ร่วมกัน เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาขวาร่วมกันนะครับ ก็ต้องใช้กลุ่มนี้นะครับ Mix Set Mix Setting ตัวนี้ผมตั้งไว้เป็น Elevon เพราะว่าผมต้องการให้ servo มัน มันยกขึ้นพร้อมกัน แล้วก็ลงพร้อมกันได้ นอกจากนี้ก็ยังให้สามารถที่จะยกทีละข้างได้ด้วย นะครับ Config อันนี้ก็คือเรื่องของการ calibrate ที่ผมแนะนำไปแล้วนะครับ ต้องตั้งลำไว้ให้ขนานกับพื้นนะครับ ผมก็ มีตัวจับระดับน้ำโดยใช้โทรศัพท์มือถือนะครับ วางแล้วก็โยกสวิตช์ไปทางขวา มันก็จะทำการ calibrate นะครับ calibrate gyro นั่นเอง ให้ gyro มันทราบว่า ลำของเครื่องบินของเราเนี่ยขนานกับพื้นที่สุดเนี่ยคืออยู่ในท่าไหน ต่อมาก็เป็นการ calibrate airspeed ซึ่งผมก็ไม่ได้ติดตั้ง airspeed นะครับนะก็ไม่ต้องทำต่อมา save save แล้วก็ออกจากเมนูก็โยกมาทางขวามืออ่ามันก็จะออกจากเมนู ทางซ้ายมือมันก็จะแสดงค่าดาวเทียมนะครับ แล้วก็ความเร็วนะครับ แล้วก็เรื่องของการกินกระแส การสิ้นเปลืองพลังงานนะทางต่อมาก็กลุ่มของโหมดการบิน เอ บี เอ็ม ปกติเราจะขึ้นในโหมด เอ บี เอ็ม นะครับ ขึ้นโหมด auto เลย พุ่งไปของผมนะพุ่งไปต่อมาก็เป็นเรื่องกลุ่มของ latitude longitude นะครับ ถัดขึ้นมาทางขวาก็จะเป็นเรื่องของความสูงนะครับนะบนขึ้นมานิดนึง หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ตั้งค่าการบิน หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งตอนนี้ค่าไม่น่าแสดงนะ เพราะเครื่องบินมันก็จอดไปอยู่กับที่ เอาละครับ ทีนี้ผมจะให้ท่านดูอีกอันหนึ่งก่อนการบินทุกครั้งนะครับ จะต้องมาทดสอบไอ้เจ้าสวิตช์สองตัวนี้ ทดสอบสวิตช์สองตัวนี้ ตอนนี้เราอยู่ในโหมด เอ บี เอ็ม เราต้องมาโยกดูก่อนว่ามันทำงานไหมนะครับข้างล่างเป็น อาร์ ซี ทำงาน เอ บี เอ็ม สาม ดี ทำงานนะครับ แล้วสวิตช์ตัวที่สอง Return Home ทำงานไหมทำงานนะครับ ตรงกลาง เอ บี เอ็ม Return Home ทำงานนะครับ แล้วนอกจากนี้เวลาปิดสวิตช์ตรงนี้นะมันทำงานไหม มันกลับบ้านเองไหม ใช้ในกรณีที่เราบินไปไกลมากนะครับ แล้วก็สัญญาณวิทยุมันหลุด หรือแม้แต่แบตเตอรี่ของวิทยุมันหมดนะโดยกระทันหันเราอาจจะไม่ได้ทำการชาร์จมานะครับ ถ้าเราปิดสวิตช์ตัวนี้ผมจะปิดให้ดูนะครับปิดสวิตช์ละ ปิดสวิตช์รีโมทเห็นไหมครับ มันก็จะเข้าสู่โหมด Return Home มันก็จะสามารถที่บินกลับบ้านได้ เพราะ
Welcome to OpenTX.
เพราะฉะนั้นในการบินทุกครั้งเนี่ยต้องทดสอบไปตัวนี้ก่อนนะครับ ต้องทดสอบตัวนี้ก่อนนะบินครั้งแรกก็ไปสัก สองร้อย เมตร ก็แทบจะมองไม่เห็นแล้ว ไป สองร้อย เมตร แล้วก็ลองกดสวิตช์ Return Home ดูซิ มันกลับมาบ้านให้ไหม มันกลับมาให้ไหม เพราะเราบินการทดสอบต้องบินให้หันหน้ามาหาเรานะครับ คือบินช่วงที่มันกำลังจะกลับมาหาเรา แล้วเราก็กดสวิตช์ Return Home ยังไงเครื่องบินก็ต้องกลับมา เพราะมันหันมาทางเราแล้วนะครับ ไม่ใช่ว่ามันหันออกจากตัวเราไปแล้วเราไปกดสวิตช์ Return Home เกิดมันผิดพลาด มันก็จะไปของมันเลยๆไปของมันไปเรื่อยๆเลยเพราะฉะนั้นเราต้องให้มันหันหน้ามาหาเรา พอหันหน้ามาหาเราเสร็จแล้วเราก็ผลักสวิตช์ Return Home ดูนะครับ ว่ามันทำงาน Turn Home ให้เราเป็นปกติไหม อันนี้วิธีการที่จะต้องทดสอบและดูก่อนให้เรียบร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าคุณเอาไป ใช้รีโมทของคนอื่นในการตั้งค่านะครับ ก็ต้องจดบันทึกไว้ว่ารีโมทของคนอื่นนั้นตั้งค่าแล้วได้ค่าเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ แล้วเวลาเรามาใช้รีโมทของเราเนี่ย แล้วเปิดดูตัวโปรแกรมเนี่ยนะครับว่าตัวเลขต่างๆเนี่ยมันยังอยู่ครบเหมือนเดิมตอนที่เราไปเซตกับของคนอื่นมาไหม นะครับ เพื่อความมั่นใจนะครับนะ ต้องดูว่าตัวเลขต่างๆที่เราตั้งค่าไว้ หกสิบ ห้าสิบ สวิตช์เนี่ยทำงานเป็นปกติไหมถ้าทำงานปกติก็แสดงว่าไปใช้รีโมทคนอื่นมาทำได้ เพราะค่าที่เราเขียนลงไปเนี่ยให้มันอ่านเนี่ยมันบันทึกลงไปในกล่อง control มันไม่ได้ไปบันทึกในกล่องของ receive นะครับ